สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันนี้วันพุธนะครับ ผมกลางสัปดาห์นะครับ มีฟุตบอลติดตามเพียบเลยนะครับ ผมก็หลักๆจะเน้นที่ บอลลีกก็มีนะ บอลถ้วยด้วยนะครับ เป็นบอลถ้วยใหญ่ของแต่ละประเทศนะครับ วันนี้เรื่องของทรรศนะครับเหมือนเดิมจัดมาสองคู่นะครับ อันดับแรกก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสโบท็อป เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของ Leeds United นะครับ ผมก็มีบริการดีๆมากมาย เอาใจนักเสียงไทยทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ อ่ะวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับสองคู่นะครับ ไม่ รอช้าละกันนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยละกันนะครับ อ่าไปเริ่มที่ พรีเมียร์ลีกก่อนละกันจะไปเกมระหว่างสเปอร์เจอกับฟูแล่มนะครับ จริงๆสเปอร์มีคิวเจอกับวิลล่านะแต่ว่าวิลล่าเนี่ยติดโควิด หลายคนนะแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงสูงที่จะเป็นตัวพาหะก็เลยทำการเลื่อนออกไปแล้วก็ทางพรีเมียร์ลีกก็เลยดันให้ฟูแล่ม มาเตะกับสเปอร์แทนนะครับสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับยี่สิบเก้าคะแนน จากสิบหกเกมนะครับก็ตามหลังลิเวอร์พูลเอาไม่ใช่สิ ตอนหลังแมนยูจ่าฝูงอยู่ เจ็ดแต้มนะแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับ ส่วนฟูแล่มอยู่อันดับสามจากบ๊วยนะครับสิบเอ็ดแต้มจากสิบห้าเกมนะครับผลงานของฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ชนะใครมาติดต่อกันห้าเกมรวดแล้วนะครับเป็นการเสมอถึงสี่เกมนะครับ ส่วนสเปอร์ผลงาน ดีนะหลังจากแพ้พักหนึ่งนะครับกลับมาชนะได้สามเกมรวดแล้วจากทุกรายการเลยนะครับ วันนี้เรื่องของความพร้อมสเปอร์ก็ถือว่า full นะ พวกแฮร์รี่เคซอนฮึงมิน เอนดอมเบเล่ ปีแอร์เอมิลฮอยสเบิร์กก็อยู่กันครบเลยนะครับส่วนฟูลแลมก็ full team นะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยสักคนเดียว ก็ถ้าเกิดว่าการจริงๆเรื่องผลงานนะครับ ก็ยังคงเป็นสเปอร์ที่ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยแต่ด้วยความที่เหนือชั้นกว่าแบบหมดจดนะครับผลงานดีกว่านักเตะดีกว่าเล่นในบ้านด้วยคุณภาพทีม ระบบทีมแท็กติกดีกว่าหมดเลยผมคิดว่าวันนี้สเปอร์ก็น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับแล้วก็สุดท้ายไปลุ้นกันเองว่าสุดท้ายจะชนะขาดเกินกำแพงหรือเปล่าเพราะราคาเปิดมาให้สเปอร์ต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า แต่ผมเชื่อว่าด้วยความเหนือกว่าแบบนี้สเปอร์น่าจะชนะ ขาดได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูฟุตบอล ซุปเปอร์คัพของสเปนนะครับเป็น เรอัลโซเซดาดพบกับบาร์เซโลนานะครับ ก็โซเซดาดจริงๆเป็นทีมที่เล่นได้ดีทีมหนึ่งนะปีนี้เป็นทีมที่ เกมบุกดีเล่นได้ตื่นเต้นเร้าใจนะครับแต่ผลงานพวกเขาสะดุดมายาวเลยครับ สะดุดมายาวแบบโอ้โหตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแทบจะชนะใครไม่เป็นเลย นะครับผม แต่ว่ายังดีที่กีบุญเก่านะ ตอนนี้อยู่ที่ห้านะครับมีสามสิบแต้มจากสิบเก้าเกมแต่นี่เป็นเกมบอลถ้วยนะครับเป็นเกมซุปเปอร์คัพใครชนะเข้าสู่รอบชิงนะครับผมก็ผมคิดว่า เรื่องของผลงาน มันสวนทางกันมากๆนะคือบาร์ซ่าอาจจะแบบปีนี้เดาทางได้ยากนะแต่คือภาคหลังคือกลับมาเล่นได้ดีนะครับมีความ โครงเส้นโครงวามากขึ้นผลงานดีขึ้นนักเตะอย่าง หลายๆคนน่ะกลับมาฟอร์มดีนะครับเมสซี่ก็คือตอนนี้กำลังเข้าฝักเลยนะครับยิงเยอะแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมสูงมากๆนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับเป็นเกมตัดสินนัดเดียวรู้เรื่องผมคิดว่าความเด็ดขาดอะไรต่างๆบาร์ซ่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในช่วงนี้มีมากกว่าผมคิดว่าวันนี้บาร์ซ่ากับเรนที่เปิดมาอยู่ที่ ครึ่งงบลูกอ่ะผมคิดว่าบาร์ซ่าน่าเช็คบิลได้กับการเล่นที่สนามกลางนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้มองไปที่สเปอร์และบาร์เซโลนานะครับผมอ่ะฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับมีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้นะครับที่แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ